ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน รายการเสียงธรรมคณะสงฆ์กรุงเทพมหานคร ตอนสารธรรมยามเย็นในวันนี้ อาตมาภาพ พระมหาวิชาญชุติปัญโย จากวัดนางนองวรวิหาร พร้อมด้วยท่านพระครูวินัยธรวิษณุอธิจิตโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบางประทุนนอก จะได้ นำสารธรรม มาสนทนากันเพื่อที่จะได้นำความรู้ที่เป็นสาระ ที่เป็นธรรมะมาสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป เบื้องต้นนี้ก็ขอถวายความเคารพท่านอาจารย์วิษณุ
ขอถวายความเคารพครับอาจารย์ครับ
วันนี้ เราจะได้นำสารธรรม ยามเย็นมาสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ครับ
เราจะได้สนทนากันเรื่องอะไรจึงจะให้ได้เนื้อหาสาระ
วันนี้จะพูดในเรื่อง แหวกแนวออกไปหน่อยแต่ก็คงอยู่ในเรื่องของธรรมะ
อ๋อ
จะตั้งหัวข้อสนทนากับท่านอาจารย์ว่าเราควรที่จะพูดกันในเรื่องของ พบกับมารวันนี้นะครับ
พบเรื่องพบกับมารนะ
พบกับมารครับ
อ๋อแหวกแนวไปนะเพราะว่า
แหวกแนวหน่อยครับ
ในสังคมเนี่ย
ครับ
นะในยุทธจักรในวงการทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันมีฝ่ายเทพกับฝ่ายมารนะ
ครับ
นี่ก็ ในวงการพระเราก็มีฝ่ายมารฝ่ายเทพเหมือนกันเนาะ
ครับ
นี่ไง
ครับ
เลยต้องเอาเรื่องมารมาพูด
ครับ วันนี้ก็เลยพบกับมารซะหน่อย
ก็ถ้าอย่างนั้น ถ้าพูดเรื่องพบกับมาร
ครับ
ก็อยากจะถามว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มารเนี่ย คืออะไร
มาร ว่ากันตามแบบหรือตามหลักนะครับ
ครับ
มารความรู้สึกของคนทั่วๆไปถ้าพูดถึงเรื่องมารเนี่ย เราก็มองไปในเรื่องของความชั่วความไม่ดีนะครับ
ครับ
หรือว่าสิ่งที่มันมาขัดขวางเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราบรรลุคุณงามความดี
อ๋อ
หรือที่มาขัดขวางไม่ให้เราเนี่ยเห็นในเรื่องของสัจธรรมความเป็นจริง
อ๋อ
ทั้งหลายที่เราเรียกกันว่ามาร
อืม
เป็นตัวชั่วเป็นตัวขัดขวางเป็นตัวกั้นนะครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงมารเนี่ยในจินตนาการของผมหรือในความรู้สึกนึกคิดของท่านผู้ชมทั้งหลายก็ตามเนี่ย
ครับ
ผมเดาเอานะว่าเขาก็จะต้องนึกถึงลักษณะของ
ครับ
อะไรสักอย่างที่เป็นความชั่วร้ายที่หน้าตาน่าเกลียดที่โหดร้ายทารุณอย่างนั้นนั่นคือ
ยักษ์กับมารเหมือนคู่กันนะครับ
ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ยักษ์มาร
ครับ
นี้ถ้าหากว่าท่านอาจารย์ให้คำนิยามว่ามารก็คือผู้ที่มาขัดขวางผู้ที่มากีดขวางความดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้แหละก็แสดงว่า
ครับ
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้องมารนี่ก็ต้องมีหลายอย่าง
ครับว่ากันตามแบบแล้วเนี่ยก็อีกอย่างนึงก็คือ มารที่ท่านแบ่งเอาไว้เนี่ย มีอยู่ด้วยกันถึงห้าอย่างครับมารนี้
ห้าอย่างนะครับ ห้าอย่างนี่มารห้าตัวเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับเป็นมารห้าตัวมารห้าอย่างครับ
นะ มารห้าประเภทนะ
ครับห้าประเภทเนี่ยนะครับท่านแบ่งเอาไว้
มารห้า
ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเป็นห้าประเภท
โดยประเด็น อย่างที่หนึ่งเรียกว่าอะไร
อย่างที่หนึ่งก็คือกิเลสมาร
กิเลสมารอย่างที่สองนะครับ
ครับกิเลส อันที่สองขันธมาร
ขันธมารอย่างที่สามครับ
ครับ อภิสังขารมาร
อภิสังขารมาร
ครับอภิสังขารมาร
อย่างที่สี่
มัจจุมาร
มัจจุมาร
และอันที่ห้าเทวปุตตมาร
เทวปุตตมารแหม
ครับ
แค่ฟังชื่อเนี่ยก็มึนตึ๊บเลยนะครับ เพราะนั้นจะต้องสนทนากันในเรื่องราวเหล่านี้ซะแล้วแหละ
ครับ
เพื่อที่จะให้เป็นเนื้อหาสาระ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย
ครับ
มารประการแรกนะ
มารประการแรกที่ว่าก็คือกิเลสมาร
คือ กิเลสมาร
ชื่อก็แบบแปลว่ามารคือกิเลส
มารคือกิเลส
ครับ กิเลสนี่
มารคือกิเลสมันเป็นยังไง
มารคือกิเลสก็อย่างที่เราทราบโดยทั่วๆไปนะครับว่า กิเลสคือเครื่องเศร้าหมอง
ครับ
และกิเลสตัวการสำคัญที่เราพบประจำกันอยู่เสมอก็คืออย่างความโลภ
ความโลภ
ความโกรธ
ความโกรธ
ความหลง
ความหลง
ที่เป็นกิเลสที่ใกล้ตัวเรานะถือว่าเป็นมารเลยนะครับ
ใกล้ เป็นต้นตอเลยนะเป็นต้นตอของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเลยนะ
ครับ เป็นมารเลยนะครับ
แล้วเป็นมารยังไงครับ
กิเลสเป็นมารก็คือมันมารบกวน มันมารบกวนทำให้เราเกิดความรุ่มร้อนทำให้เราเกิดความรุ่มหลง เป็นมารนะครับอย่างคนปกติเนี่ย อารมณ์แจ่มใสร่าเริงแต่ถ้าเกิดมีโทสะขึ้นมานะ ไม่ฟังอะไรครับมันเล่าร้อนตัวเองก็เดือดร้อน หมดทุกอย่างครับ
อ๋อ
เผาผลาญหมดทุกอย่างเป็นมารครับ
นี่ เผาผลาญมานะ นี่ถ้าหากว่ากิเลสมาร
ครับ
มารคือกิเลสก็แปลว่ากิเลสเนี่ยเป็นตัวขัดขวาง
ครับ
ไม่ให้ถึงความดีไม่ให้ทำความดี
ครับ ครับ
ผมอธิบายอย่างนี้
ชัดเลยครับชัดชัดครับชัด
ถาม ชัดๆไหมครับอย่างนี้นะถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองขยายตัวแต่ละตัวที่ว่าตัวโลภะเนี่ยมันขัดขวางยังไง
ตัวความโลภ
ครับ
โลภะที่เป็นความโลภทำเป็นกิเลสมารเป็นความโลภอยากได้นั่นอยากได้นี่
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าใจเรามีความอยาก
ครับ
คือไม่มีความพอในตัวเอง
ครับ
ไขว่คว้าอยู่เสมอมันเป็นมารก็คือ มันมาขวางกั้นเราจะทำความดีเนี่ยโลภมันเข้ามาอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่เดือดร้อนทั้งตัวเอง
มัน
บางทีก็ต้องไป ไขว่คว้าอะไรต่างๆเดือดร้อนไปหมดนะครับเป็นมารมาขวางกั้นความดีครับ
งี้ อย่างเงี้ยยกตัวอย่างโยมมาทำบุญที่วัด
ครับ
วันพระอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตอนนี้ที่วัดนี่มีโยมมาทำบุญเยอะไหม
ก็มีพอสมควรนะครับ
มีเยอะพอสมควรเนี่ย
ครับ
นี่ถ้าหากว่าอันนี้เราไม่ได้กระแนะกระแหนคนชาวพุทธไทยนะ
ยังไงครับอาจารย์
ณวันเนี้ย ผมก็ไม่ ผมคิดเอานะว่าในสมัยอดีตการนะ
ครับ
คนเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยในวันพระในวันธรรมมัสวนะเนี่ยในอดีตการในสมัยโบราณเนี่ยน่าจะเยอะกว่าปัจจุบันนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับครับ
ผมก็จินตนาการนะตอนนั้นนะเพราะว่าดูจากหลักฐานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยอ่ะ
เป็นไงครับ
นะ มักโอยทานมักทรงศีลเนี่ยนักศิลาจารึกว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
คนสุโขทัยเนี่ย
อืม
ในพรรษาเนี่ยมักโอยทานคือให้ทานมักทรงศีลเนี่ยตรงเนี้ย เขาไม่มีความโลภมีความเสียสละ
อืม
นะแต่ที่นี้ถ้าหากว่าเวลาที่จะทำทานเนี่ยมีความโลภเข้ามาเนี่ยทำไม่ได้นะเสียสละไม่ได้
ครับ เสียดายมากกว่า
เสียดายเนี่ยตรงเนี้ยก็คงจะเป็นตัว
ครับ
ขัดขวางไม่ถึงความดี
ใช่ครับใช่
หรือว่าตัวโทสะ ถ้าเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะทำความดีจะเมตตาต่อคนมันเมตตาไม่ได้เมตตาต่อสัตว์ก็ไม่ได้
ครับ
มีตัวโกรธมีตัวโทสะมาใช่ไหมใช่ไหมครับ
ครับ ขวางกั้น
ครับ
ขวางกั้น
แล้วถ้าโมหะ
โมหะความลุ่มหลง
ความหลงยิ่งไปกันใหญ่เลย
ครับ
ไม่เชื่อบาปบุญคุณโทษเท่านั้นน่ะหลงทางหลงประเด็นหลงผิดทางไปหมดเลย นะ
แทนที่จะได้ผลบุญแทนที่จะได้ผลดีขวางซะแล้ว
ครับเห็นผิดเนี่ย
ครับ
ไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปไม่เชื่อเรื่องความดีความชั่ว
ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์
ครับ
ครับ
และแม้กระทั่งว่าพ่อแม่เนี่ยมีคุณมีค่าอย่างไรเนี่ยบางทีหลงประเด็นไปนะ
ครับ
คิดว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้มีคุณมีค่าอะไรนะ
แล้วคิดยังไงฮะที่ว่าเป็นคิดยังไง
ก็เขาไม่ได้เห็นบุญคุณของพ่อของแม่ อย่างนี้นะเขาไม่ได้คิดว่าพ่อแม่มีบุญคุณนะในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ย ไอ้ ที่ลัทธิการเมือง ลัทธิการเมืองหนึ่งคือลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ย
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้ให้นับถือพ่อนับถือแม่ นะลูกเนี่ยเป็นผลผลิตจากความสนุกของพ่อของแม่
คิดอย่างนั้นนะครับ
เนี่ยเขาใส่ความรู้สึกอย่างนี้มาและผมก็เชื่อว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่ลัทธิคอมมิวนิสต์หรอก เอาคนที่มีความเห็นผิดเนี่ยก็ยังมีความเชื่อแบบนี้บ้างมีความอกตัญญูแบบนี้บ้างเหมือนกันเนี่ยไม่ได้เห็นคุณค่าของพ่อของแม่ นะแท้ที่จริงแล้วชีวิตของลูก ครึ่งหนึ่งมาจากแม่ครึ่งหนึ่งมาจากพ่อ
ครับ
นะมี มีส่วนไหนในร่างกายนี้บ้างอะที่เป็นของเราเองอะที่พ่อไม่ได้ให้มาที่แม่ไม่ได้มา
ครับ
ตั้งแต่เส้นผมจดปลายเท้าปลายเท้าจด
พ่อแม่ให้มาทั้งนั้นนะครับ
เส้นผม ให้มาทั้งนั้นแหละอย่างนี้แต่ถ้าหากว่าหลงผิดนะไม่เชื่อ
ครับ
แล้วเราจะปฏิบัติดีต่อพ่อต่อแม่ได้อย่างไร
ครับ
นี่แหละอันนี้ก็คือกิเลสมารนะความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นเนี่ยมันก็ขัดขวาง
มัน ครับ ความหลง
ไม่ให้เราทำความดีแทนที่เราจะทำความดีเรื่องของการเสียสละ ในเรื่องของการมีเมตตากรุณาหรือว่าเห็นถูกเห็นชอบเพื่อการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
มันก็ปิดจ้ะมันก็ขวางนะก็กั้นนะ อันนี้คือ
นี่คือ กิเลสมารนะครับ
มารตัวที่หนึ่งขวางกั้น
มารเป็นกิเลส ครับ
อ้าว มารตัวที่สอง
มารตัวที่สอง
ขันธมาร
ขันธมารครับ ขันธมารหลักท่านว่ามารคือเบญจขันธ์
มารคือเบญจขันธ์นะโอ้เนี่ย
ครับมารคือเบญจขันธ์นะครับ
ทีแรกที่ฟังอ่ะขันธมารเนี่ยก็จะดูลักษณะมารมีรูปเป็นขันแล้วเป็นกระบวยน้ำหรือเปล่าเป็นขันตักน้ำ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เบญจขันธ์ครับ
เบญจขันธ์
ว่าเต็มๆเบญจขันธ์ขันธ์ห้าครับ
โอ้ เบญจขันธ์
ขันธ์ห้า
เป็นขันธ์ห้าเนี่ยก็หมายถึงร่างกายแล้วเนี่ย
อยู่ในร่างกายเรานะครับอยู่ในร่าง
ร่างกายแล้วเนี่ยเรียกว่าขันธ์ห้าครับ
ครับ รวมกัน
นี่ถ้าอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก็มองท่านพระครูนะ
ครับ
ท่านพระครูก็มีขันธ์ห้าใช่ไหม
มีครับ
มีขันธ์ห้า
มีครับ
เอ๊ะผมนี่เผชิญหน้ากับมารหรือเปล่าเนี่ย
ก็เป็นมีส่วนเหมือนกันนะครับ <laughs> มีส่วนเหมือนกัน
ถ้าท่านพระครูนั่งอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ท่านพระครูเนี่ยมีขันธ์อยู่นี่นะ
ครับ
ก็เป็นมารสิหรือยังไง
เป็นได้เหมือนกันครับเป็นคือที่ว่าขันธมารเนี่ยคือ ตัวของเราเองร่างกายของเราเอง มันก็เป็นมารมาขัดขวางอุปสรรคความเจริญความก้าวหน้าความดีของเราได้ทุกคนนะครับ
อ๋อ
อันนี้มีทุกคนนะครับถ้าอาจารย์ว่าอย่างนั้นก็คือ มารมันอยู่ในตัวเราของทุกคนนะครับ
ครับ
ในลักษณะของข้อที่สองนี้ก็คือ ขันธมาร
ขันธมาร
ครับ
ถ้าขันธมารเนี่ยความหมายท่านอธิบายว่า มารคือเบญจขันธ์
ครับ
เบญจขันธ์เนี่ยเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ทำความดี
ครับ
มันยังไงเลยครับขัดขวางเป็น
เบญจขันธ์เนี่ยที่เราว่าคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมันรวมอยู่ในตัวเรา
ครับ ครับ
แล้วเบญจขันธ์เนี่ยมันไม่คงที่ครับอาจารย์ มันเปลี่ยนแปลงตั้งอยู่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงดับไป
ครับ ครับ
สิ่งตัวนี้มันเป็นสิ่งที่มากีดกั้นเช่น สมมติว่าเรา ยังหนุ่มอยู่ เรามีกำลังวังชาดีๆจะคิดจะอ่านจะทำอะไรจะไปไหนคล่องแคล่ว
ครับ
แต่พอเบญจขันธ์มันเริ่มเปลี่ยนไปมันไม่คงที่แล้วความชราเข้ามาเยือนความแก่เข้ามาเยือนกำลังวังชาที่เคยมี
อ๋อ
ตาที่เคยมองเห็นชัดกลับมองไม่เห็น
อ๋อ
ฝ้าฟางไปแล้วหูที่เคยได้ยินชัด กลับไม่ค่อยได้ยินแล้วฟันฟางเริ่มหักผมเผ้าเริ่มงอกอะไรเงี้ยนี่คือเบญจขันธ์มันมา
อืม อ๋อ ขัดขวาง
ขัดขวาง
อ๋อถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่า ร่างกายแล้วเนี่ยที่มันเสื่อมถอยที่มันแก่ชราลงไป
ครับ
อวัยวะไม่ฟังตามเนี่ย
ครับ
หูก็ใช้ไม่ได้ตาก็ใช้ไม่ดีเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะมันขัดขวาง
ครับ ครับ ครับขัดขวาง
ไม่ให้เราทำความดีเช่นเวลาเราจะฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย
ครับ ครับ
หูฟังไม่ชัดซะแล้ว
ครับ
จะไปวัด นะถ้าแก่ง่อมเกินไปเนี่ยเดินไปก็ไม่ไหว
ไปไม่ไหว ไม่ไหวแล้วครับ
จะสมาทานรักษาศีลเช่นรักษาอุโบสถศีลนะ
ครับ
สังขารร่างกายมันอิดโรยอ่อนล้าเหนื่อยแรง
ที่เขา
จะไปเว้นวิกาลโภชนาได้ยังไง
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
บางทีเขาบอกว่าใจไหวแต่ร่างกายไม่ไหวที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับใจมันไหวอยากจะไปอยากจะทำร่างกายไม่อำนวยแล้ว
อ๋อ ไอ้ตรงที่ร่างกายไม่อำนวยนี่แหละ เรียกว่าขันธมาร
ครับใช่ใช่ครับ
นะว่า อยากจะทำความดีเต็มที่แต่มันไปไม่ไหว
ไปไม่ไหวครับ
อยากจะขนทรายเข้าวัดอ่ะ
ครับ
ยกไหวเลยยก
ไม่ไหว
หาบทรายไหวเลย
ร่างกายไม่ไหว
หาบทรายก็ไม่ไหว
ครับเป็นอย่างนั้นครับ
โดยที่สุดแม้กระทั่งคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะยกมือไหว้พระเนี่ย
ครับ ไม่ขึ้นยกไม่ได้ครับ
ยังยกมือไม่ได้เลย
ครับ
เนี่ยนี่คือขันธมาร
ขันธมาร
มารคือขันเบญจขันธ์
ครับ
มากีดมาขวางมากั้น
ครับ
ไม่ให้บรรลุถึงความดีได้อย่างเต็มที่
ครับ
อ๋อนี่เริ่มชัดเจนแล้วนะคุยเรื่องมารนี่ก็เข้าท่านะ
ครับ ครับครับ
มารตัว
มารที่สามนี่เป็น
ที่สามเรียกว่า อภิสังขารมาร
อภิสังขารมารอภิสังขารมารเนี่ยเป็น
โอ้โห
ถ้าท่านผู้ฟังผู้ชม ฟังแล้วเนี่ยอภิสังขารมารมันเป็นหลักธรรมะ ซึ่งละเอียด
ครับ
ก็ ขอยกเป็นหน้าที่ให้ท่านอาจารย์อธิบายอธิบายให้ละเอียดเด่นชัดเพราะอาจารย์ยกตัวอย่างเด่นชัดนะครับเราลองว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ้าวงั้นตอนนี้ สลับหน้าที่กันหน่อยนะท่านอาจารย์วิษณุก็เป็นฝ่ายถามมานะ
ครับ ครับถามเลย
ก็ ที่จริงอาจารย์ก็อธิบายได้นะแต่ว่าเมื่อโยนหน้าที่ตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวผมก็
ครับ
จัดให้หน่อยนึงนะ
ครับครับ
ก็คืออภิสังขารมารเนี่ยอภิสังขารเนี่ยท่านว่าอธิบายว่ามี3อย่าง
ครับ
ปุญญาภิสังขาร
ครับ
อปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขาร ปุญญาภิสังขารว่าอภิสังขารคือบุญ
บุญครับ
อปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบาป
บาปครับ
อาเนญชาภิสังขารอภิสังขารคืออเนญชาท่านว่าอย่างนี้ ท่านว่าอย่างนั้นนะ
ตามหลักว่างั้นนะครับ
ทีนี้อภิสังขารเนี่ยก็คือสภาพการปรุงแต่ง
ครับ
สภาพการปรุงแต่งที่เป็นบุญที่เป็นบาปแล้วก็อเนญชาเนี่ยท่านว่าได้แก่ฌานสมาบัติ
ครับ
และทีนี้ท่านยกตัวอย่าง ฌานสมาบัติเนี่ย เป็นมารชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ไม่น่าจะเป็นมาร
โอ้โหตรงนี้จริงๆนะไม่น่าจะเป็นมารนะ
นี่ผมถึงว่าต้องให้อาจารย์อธิบายด้วยว่าฟังดูแล้วมันไม่น่าเป็นมารนะครับ
เราเรียนพุทธประวัติมาอาจารย์ก็สอนพุทธประวัติ
ครับ
พระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้นะ
ครับ
ท่านเมื่อออกมหาภิเนษกรม
ครับ
ไปก่อนที่จะบำเพ็ญทุกกาลกิริยา
ครับ
ท่านได้ไปศึกษาอยู่ในสำนักของ
ของอาจารย์อาราธดาบท
กับ
อุทกดาบสครับ
ใช่
ครับ
ทั้งสองท่านเนี่ย ได้บรรลุ
สมาบัติ
สมาบัติ7และสมาบัติ 8 โดยลำดับคืออาจารย์ทั้งสองท่านนี้ก็บรรลุอย่างนี้
และ 8 ครับ ครับ
และทีนี้แต่ว่าพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทาง
ครับใช่ใช่
ขนาดได้สมาบัติขนาดนั้นแล้วยังไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผลนิพพานอีกนะ
ครับ
นั้นพระองค์จึงเปลี่ยนวิธีการใหม่และในที่สุดภายหลังเมื่อพระองค์บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณด้วยพระองค์เองแล้วเนี่ย
ครับ
พระองค์ก็ ต้องการที่จะเทศนาสั่งสอน ทีนี้คนที่มีพื้นฐานความรู้เพียงพอที่จะรับการเทศนาสั่งสอนได้เนี่ย
ครับ
อันดับแรกเลยที่พระองค์นึกถึงคือใคร
ก็คือท่านสองอาจารย์สององค์เนี่ยแหละครับ
อาจารย์สองท่านเนี่ยแต่ว่าณขณะนี้คือในขณะที่พระองค์บรรลุถึงนั้นอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับ เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
เสียชีวิตในขณะที่สมาบัติไม่เสื่อม
ครับ
ไปเกิดในชั้นอรูปภพ เป็นอสัญญีสัตว์
อืม ครับ
ชั้นในรูปภพ ในพรหมโลก ไม่สามารถที่จะสดับตรับฟัง พระธรรมเทศนาได้ เป็นอสัญญีสัตว์ไม่มีสัญญา
ครับ
ที่เรียกว่าเป็นพรหมลูกฟักนะ
อืม
เสวยสุขอยู่นั่นน่ะไม่รู้กี่หมื่นกัป
อืม
ต่อเมื่อหมดวิบากตรงนั้นแล้วน่ะก็กลับมาเกิดใหม่ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านไม่ตายไปซะก่อนไม่ไปเกิดในชั้นอรูปภพซะก่อน
ครับ
ไม่ไปเกิดเป็นอสัญญีสัตว์ซะก่อน ถ้าฟังปฐมเทศนาเนี่ยหรือฟังเทศจากครั้งไหนก็ตามเนี่ยท่านจะบรรลุ
ครับ
อรหัตผล บรรลุมรรคผลนิพพาน
เป็นอรหันต์ไปเลยครับ
ครับแต่ว่าตอนเนี้ยพระพุทธองค์อุทานมาเนี่ยนะ ความหายนะใหญ่ ได้เกิดขึ้นแก่ท่านทั้งสองนี้แล้ว
อืม
เพราะว่าเกิดในพรหมโลกก็ตามเนี่ยพอสิ้นบุญจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ยยังต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้ววัฏสงสารนั้นมันหาคติที่แน่นอนไม่ได้ อาจจะทุกข์ทรมานอีกไม่รู้เท่าไหร่อาจจะตกนรกอีกก็ไม่รู้เท่าไหร่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น อภิสังขารมารเนี่ยก็ปิดกั้นไม่ให้บรรลุ
ครับ
มรรคผลนิพพานได้ไหมนี่คือกรณีของ
โอ้เห็นชัดเลยครับ
นั่นนะครับ
ฟังแล้วท่านอาจารย์แล้วเห็นชัดว่าอ๋อสมาบัติได้สมาบัติอย่างนั้นอย่างนั้นยังเป็นตัวกีดกั้น พอมีอภิสังขารมารมายังเป็นตัวกีดกั้น เพื่อที่จะไม่ให้บรรลุเป็นพระ
คือถ้าหากว่าได้สมาบัติเนี่ยและยังเป็นมนุษย์อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ยังโอเคอยู่นะ
ครับ
เพราะว่ายังสดับตรับฟังอะไรได้อยู่
ครับ
แต่พอไปเกิดเป็นอสัญญีสัตว์แล้วเนี่ย
ไม่ได้มีโอกาสฟังเลยนะครับ
ไม่ฟังไม่ได้แล้ว ไม่มีสัญญา มีแต่รูปเป็นพรหมลูกฟักอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ โอ้
อันนี้ก็ปิดกั้นไป
แทนที่จะได้เป็นพระอรหันต์ก็กีดกั้นแล้วโอ้ชัดเลยครับชัดเลย
ครับพ ลาดโอกาสอย่างชัดเจนเลย
ครับ
นะ มาร ที่สี่
มารตัวที่สี่นี่ก็ชัดเลยครับอาจารย์มัจจุมาร
นะ มัจจุมาร
มัจจุความตายนะครับ
มารคือความตาย
มารคือความตายความตายมันมาตัดรอนซะก่อน มันเป็นตัวการสำคัญเหมือนกันนะ พอจะตายด้วยเพราะเหตุอะไรก็ตามทางพระศาสนาแล้วว่าบางครั้งตายเพราะสิ้นอายุตายเพราะหมดกรรมอะไรต่างๆเนี่ยความตายทั้งหมดนั้นมันถือว่าเป็นมาร คนจะทำคิดว่าจะทำอย่างนั้นอย่างเช่น ยังไม่ได้เกษียณอายุราชการตำแหน่งหน้าที่รออยู่ข้างหน้ากำลังเจริญรุ่งเรือง หมดอายุซะก่อน ตายซะก่อน
ตายสัก
ไปถึงที่ตรงจุดที่สูงสุดในหน้าที่การงานไปไม่ถึง
ครับ
มาตัดรอนซะก่อนความตายมาตัดรอนซะก่อน ยกตัวอย่างเห็นชัดเมื่อ ปีที่แล้วที่วัดผมนี่
อ๋อ
โยมมาจองกฐินครับ
ครับ
โยมมาจองกฐินตั้งใจไว้นานแล้วมาจองกฐิน ก็พอจะทอดปีนั้นเข้าพรรษาแล้วก็ยังสุขภาพแข็งแรง
ครับ
กลางพรรษาสิ้นอายุซะแล้ว ไม่ได้ทอดกฐินนะครับ
ยังไม่ทันออกพรรษาเลย
ยังไม่ได้ออกพรรษาครับ
ครับ
ก็จะทอดกฐินออกพรรษานั่นนะครับไม่ได้มีโอกาสทอดนะ
ครับ
มัจจุความตายมาทวงซะแล้ว
แล้วทำไมไม่ทอดซะก่อนออกพรรษาล่ะ
เป็นมาร ก็ <laughs> ไม่ได้เลยครับตามพระวินัย
อ๋อ
เราไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็ถามคือชาวพุทธเนี่ยถ้าแล้วชาวพระเนี่ยเรารู้แต่ชาวพุทธบางทีก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับ มีชาวพุทธกับชาวพระนะครับ
อย่างชาวพระเนี่ยเรารู้แต่กฐินเมื่อไหร่เทศกาลกฐินเมื่อไหร่แต่ชาวพุทธที่เป็นคฤหัสถ์เนี่ยบางครั้งก็ไม่รู้นะว่ากฐินเนี่ยเป็นการทาน
ครับ ครับ
นะ
มีจำกัดเวลา
ทอด ตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน11จนกระทั่งถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน12 เท่านั้น
ครับ ครับ
ที่ ในรอบ1ปีเนี่ย ใน
มีครั้งเดียว
มีครั้งเดียวแค่1เดือนเนี่ยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคุณโยมที่จองกฐินของวัดบางปะทุนนอกเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือปี 2554 ใช่ไหม
ครับ
ก็54หรือ53 54 ครับ
ครับ
ก็
54
จองไว้ก่อนแล้วก็ตั้งใจไว้ดีแล้วนะ
ครับ
ยังไม่ทันได้ออกพรรษาเลย ตายซะก่อนแต่มัจจุเนี่ยมาตัดรอนซะก่อน
มัจจุครับ มัจจุมาตัดรอนครับ
ถ้าหากว่า ท่าน ได้ทอดกฐินซะ กุศลจะเกิดขึ้นอีกมหาศาล
ครับ
เพราะว่าได้ทำมหากุศลเกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ มัจจุมารมารคือความตายก็ได้มาตัดรอนชีวิตของท่านไปซะก่อน
ครับ
นะ ตอนนี้อันนี้ก็เห็นได้ชัดนะ
ครับความตาย
เพราะฉะนั้น ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคิดจะทำอะไรอยากจะทำอะไรที่เป็นคุณงามความดีต้องรีบทำซะเพราะว่ามีมารชนิดนี้คอยอยู่เหมือนกันมารชนิดเนี่ยมัจจุมารเนี่ยบางทีก็เรียกว่าพระการ
พระการ
พระการ อาจจะเขียนกอไก่แต่ละอาลอลิงก็ได้ สารพระการเนี่ยนะหรือจะ
นะครับ
สระกอไก่สระอา
รอจุฬา
ลอจุฬาก็ได้
ครับ
นะถ้าพระการเนี่ยคือการเวลาเนี่ยการเวลาจะกลืนกินฆ่าสรรพสิ่งรวมทั้งกระทั่งตัวเองด้วยตัวของการเวลาเองด้วยกลืนกินไปหมดเนี่ยพระการก็ได้แก่ความตายนะ
ครับ มาตัดรอนซะแล้วครับ
นะ นี่แหละนี่ก็คือเป็นมารชนิดหนึ่ง
ครับ
มาร
มารตัวสุดท้าย
ที่ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้า
มารตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องแปลกทีเดียวฟังชื่อแล้วไม่น่าจะเป็นมารนะครับอาจารย์
ครับ
เทวปุตตมาร
เทวบุตรมาร
ครับมารคือเทวบุตร
ทั้ง
เทวดาไม่น่าจะเป็นมารเนี่ย
โอ้
เขาจะไปพูดกับใครก็ฟังว่าเทวดาเป็นมาร เนี่ย
เนี่ยตร
สงสัยครับ อาจารย์ช่วยอธิบายให้ชัดอีกมารหนึ่งเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง
งนี้ มารคือเทวดา
มารคือเทวดาเนี่ยนะครับ
เทวดาเนี่ยท่านอาจารย์รู้ไหมว่าชั้นไหน
ไม่ทราบนะครับ
ชั้นที่6
ชั้นที่หก
ครับ
ชั้นที่หก
ชากามาวาจรสวรรค์น่ะ พระอินทร์เนี่ยยังอยู่ชั้นที่2นะ พระอินทร์ยังอยู่ชั้นที่ 2พระโพธิสัตว์ที่จะมาจุติ
ครับ
ท้าวสันดุสิตเทพบุตร
ชั้นดุสิต
ยังอยู่ชั้นที่
ครับ
4และนี่เลยชั้นที่4ไปอีก2ชั้น อยู่ชั้นที่6
มาเทวบุตรมารเนี่ยนะครับ
ครับ เทวบุตรมารเนี่ย
ก็เป็นมารก็เป็นเทวดาถึงจะชั้นสี่ชั้นหกก็ถือว่าเป็นเทวดาเป็นมารยังไงครับ
น่าสงสัยไหม
นั่นเองครับนั่นเอง
มันน่าสงสัยมากนะ
ครับ
ผมก็สงสัยมานานเหมือนกันเนี่ยแต่ผมก็เพิ่งบรรลุ
ครับ
ไม่รู้บรรลุจริงหรือเปล่านะ คือเพิ่งจะ
เป็นยังไงครับ
ได้คำตอบในภายหลังบวชมา20กว่าปีนะ
ครับ
ค้นคว้าเรื่องนี้มาโดยตลอดนะมันคลางแคลงใจมาโดยตลอดเนี่ยเอ๊ะเทวดาก็เป็นเทวดาเป็นเทพเนี่ย
ครับ
จะเป็นมารได้ยังไง
ครับ
แล้วก็ที่เราเรียนในพุทธประวัติเนี่ย พญามารเนี่ยมาจากสวรรค์ชั้นที่6กันนะมาเผชิญหน้ากับพระพุทธเจ้าตอนจะตรัสรู้เนี่ย
พญามารวัสวดีเนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อ มาจากชั้นหก
ปรนิมิตวสวัตตีมารเนี่ย
ครับ
ชั้นปรนิมเนี่ยนะ
โอ้ชั้นที่หกชั้นที่หก
ชั้นที่6เนี่ย
ครับ
เป็นเจ้าสวรรค์ชั้นที่6นะ ที่มาทวงพระพุทธเจ้าว่ามีดีอะไรที่จะมาตรัสรู้เนี่ยแล้วก็
แต่ยังไงครับ
ยกกำลังมาเนี่ย
ยังไงก็ถือว่าเป็นเทวบุตรเป็นเทวดาและเป็นมารยังไงอาจารย์ชี้แจงให้ชัดหน่อยเลยครับ
มา อย่าใครจะรู้นะ
ครับ
ใครจะ
ครับ
คืออย่างนี้ สวรรค์ชั้น6เนี่ย
ครับ
ชั้น6เนี่ยมันเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบสุดขีดของบรรดากามคุณทั้งหลายเนียนสุดขีด
ครับ
สวรรค์ชั้นที่6อ่ะเพราะฉะนั้น เจ้าแห่งสวรรค์ชั้นที่6เนี่ยมองเห็นแล้วโอ้โหนี่คือความสุขของกามคุณมันโอ้โหมันทิพย์ขนาดนี้มันสุขขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้น จึงอยากจะให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ทำความดีไว้ให้มากแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ มาเสวยสุขตรงนี้เสวยสุขอย่างกามคุณน่ะ
ครับ
ฉะกามาประจรสวรรค์น่ะ
ครับชั้นที่หก
สวรรค์ชั้นที่ 6นะแต่เลยจากนี้ไปแล้วเนี่ยเรื่องกามไม่เกี่ยวแล้วในพรหมโลกนี้ไม่เกี่ยวกับกามแล้ว
ครับ
ทีนี้ท่านก็มีประสบการณ์ของกามคุณที่เนียนที่สุดเป็นที่ที่สุดสุขที่สุดอยู่ตรงนี้ก็มีความเห็นอย่างนั้นมีความเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงมีน้ำใจงดงาม แต่จะพูดอย่างนี้นะ
ครับ
อยากจะให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมาลิ้มรสอย่างนี้ มาสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ไว้จึงมีหน้าที่ผูกสัตว์เอาไว้ในกามคุณตรงนี้
โอ้อาจารย์พูดอย่างนี้เห็นชัดเลยถึงคอย มากีดกั้นพระพุทธเจ้าของเราอยู่ตลอดเวลาก็จะชวนไปอยู่ในสวรรค์ชั้นหกเนี่ยนะครับ
ครับเพราะว่าเขา พญามารเนี่ยก็คงจะไม่มีความเชื่อว่าไอ้สุขแบบเนคขมสุขมีอยู่
ครับ
เพราะว่าพอมีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วก็เจตนาก็เป็นอย่างนี้อยากจะให้ผูกมัดตรงนี้เอาไว้
ครับ
ตรงนี้ บางครั้งบางคราวก็เป็นเจตนาดีนะแต่มันไม่ถูก แม้กระทั่ง ในหมู่มนุษย์เนี่ยในสังคมเราเนี่ย
ครับ
คนที่เสพยาเสพติด
ครับ
เคยไหมอาจารย์เคยไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
อ๋อถ้าไม่เคยตรงนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะ
<laughs>
คนที่ติดยา ติดยาเสพติดด้วยกันเนี่ยจะยาเสพติดอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาเอื้อเฟื้อต่อกันไหม ในหมู่
เอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อนะครับ
เขาแบ่งปันกันนะ
แบ่งกันแบ่งกันครับ
มีอะไรเขาแบ่งปันกันเขาหวังดีต่อกันนะ
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันคนที่ไม่ติดยาไม่เห็นโทษของยาเนี่ยมีไหม มีและเห็นมันเป็นโทษอย่างยิ่งแต่สำหรับคนที่ติดแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เห็นโทษ
ครับ ใช่
เขาเห็นคุณเห็นความสุขที่ ความเพลิดเพลินที่ได้จากการเสพยา
แบ่งความสุขนี้ให้เพื่อน
ใช่เวลามีอะไรเขาจะเอื้อเฟื้อกัน
ครับ ครับ
เขาจะเจือจานถึงกัน
อืม อืม
ตอนนี้พอจะเห็นชัดไหม
ชัดเลยครับอย่างนี้อาจารย์ว่าอย่างนี้เห็นชัดเลย
เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครอยู่ในวงการอะไรก็ตามและมีความคิดมีความเห็นมีความสุขอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น
ครับ
คนที่อยู่ในวงการบันเทิง ก็จะรสนิยมอย่างเดียวกันก็จะเอื้อเฟื้อต่อกันเรื่องของความบันเทิงหรืออยู่ในวงการแข่งรถเป็นเด็กสก้อยเด็กแว้นเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็มีความเชื่อเขามีความเห็นเขาอย่างนั้นว่าถูก
ครับ อืม อืม
เนี่ยเทวปุตตมารเนี่ย เทพบุตรมีหน้าที่ที่จะผูกสัตว์เอาไว้ ในกามคุณ และกามคุณที่เนียนสุดขีดประณีตสุดขีดแล้วเนี่ยสุขสุดขีดแล้วเนี่ยไม่มีสวรรค์ชั้นไหนเกินจากสวรรค์ชั้นที่6 ปารานิมิตวสวัตดี
ชั้นที่หก ครับ
เพราะฉะนั้น เทวบุตรตัวเนี้ยจึงได้ผูกสัตว์เอาไว้นะ
อ๋อ
อยากจะผูกสัตว์เอาไว้ในวัฏสงสารนะในกามคุณตรงนี้ ท่านอาจารย์อย่าว่าแต่เทพบุตรเลย
อืม ครับ
คือเทวดาเนี่ยไม่น่าจะมีความเห็นผิดนะ
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม ในความรู้สึกนึกที่เนี่ยแต่เทวดาก็มีความเห็นผิดได้เพราะว่าเทวดาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร
ครับ อืม
อย่าว่าแต่เทวดามีความเห็นผิดเลย พระพรหมก็มีความเห็นผิด
พรหมเนี่ยนะครับ
พระพรหมเนี่ยมีความเห็นผิด
แต่ ว่าเห็นผิดยังไงที่ชี้แจงช่วย
อ้าว ในบทพาหุงเนี่ย พระกาพรหมเนี่ย พระกาพรหมเนี่ยเกิดในพรหมโลกนะอายุยืน
ครับ
และพระกาพรหมเนี่ยยังไม่เคยเห็นใครตายเลยอ่ะ นะยังไม่เคยเห็นพรหมตกจากพรหมโลกเลย
อ่า
ยังไม่เห็นพรหมจุติเลยอ่ะ
ครับ
เพราะมีความเชื่อโอ้มันต้องหลายหมื่นกัปเนี่ย หลายหมื่นกัปก็ยังเห็นอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
ก็เลยมีความเห็นมีความเชื่อว่า ชีวิตนี้เป็นอัตตา ก็สอนเรื่องอัตตา
อืม
สอนเรื่องอัตตาพรหมยังมีความเห็นผิดเลยพระพุทธเจ้าต้องไปแก้ นะจึงเป็นชัยชนะของพระพุทธเจ้าใน
อืม
บทคาถาพหุงเนี่ย
ครับครับ อืม
ทิฏฐิที่ผิด อันนี้ก็คือมารทั้ง5ในทัศนะของพระพุทธศาสนาที่เราได้สนทนากันมา อันนี้ก็คือวันนี้เราได้พบกับมาร
ผมเห็นชัดเลยครับทีนี้มันเห็นชัดเลยครับ
แล้วก็ได้ชี้แจงแสดงรายละเอียดของมารมาตามลำดับนะก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน
ครับ
สาระธรรม ยามเย็นในวันนี้ที่อาตมาภาพทั้งสองรูปได้นำเสนอเรื่องพบกับมารก็ได้สนทนากับท่านพระครูและท่านพระครูก็ได้ชี้แจงแสดง รูปแบบต่างๆของมารว่ามารในพุทธศาสนานั้นมีอยู่5อย่างก็คือกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารมัจจุมารและเทวปุตตมารก็ได้อธิบายมาพอได้เนื้อหาสาระเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจว่ามารคือ ผู้ฆ่าให้ตายจากความดีปิดกั้นให้ตายจากความดีเพราะฉะนั้นก็เลือกเอา ก็ถ้าเลือกทางพระก็ต้องละทางมารแล้วก็จะบรรลุความดีสาระธรรมยามเย็นในวันนี้ ก็ยุติด้วยเวลาอันสมควรขออนุโมทนาขอบคุณคณะสงฆ์เขตจำทองโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวทีเจ้าคณะเขตจำทองพร้อมกับพระสังฆาธิการทุกรูปที่ให้การสนับสนุน ในส่วนของสาระธรรมยามเย็น ในวันนี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่านเทอญเจริญพร
เจริญพร